แน่นอนลงทุนยาวๆนะครับกลุ่มพวกนี้ growth แน่นอนครับแล้วโตเฉลี่ยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะด้วยในแง่ของการแนะนำนักนักลงทุนเนี่ยครับควรจะมีการจัดสัดส่วนการลงทุนในแต่ละแต่ละกลุ่มย่อยของอุตสาหกรรม healthcare อย่างมีความสมดุลนะครับถ้าเราไปเน้นหุ้นกลุ่ม
ค่ะ
growth มากแน่นอนครับตอนตลาดขาขึ้นพวกนี้จะขึ้นเยอะมากนะครับแต่ตลาดขาลงเนี่ยกลุ่มนี้ถ้าเป็น pure ทางด้านของเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยลบไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางทุกแพลตฟอร์มของ InfoQuest ค่ะ วันนี้อยู่กับนัตตี้และรายการ Wealth Me Please รายการที่เราตั้งใจส่งมอบความรู้ควบคู่การลงทุน ผ่านมุมมองของผู้เชี่ยวชาญจากทุกตลาดมากมายหลากหลายอุตสาหกรรมค่ะ และทุกวันนี้ค่ะที่เราอยู่ท่ามกลางการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แน่นอนค่ะว่ามันทำให้เราทุกคนค่ะ ต่างต้องให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพมากขึ้น โลกการลงทุนก็เช่นกันค่ะ ปัจจัยเหล่านี้เองค่ะ มันทำให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพหรือว่า Health care มันเริ่มเป็นที่จับตามอง แถมยังมีการเติบโตที่ดีอีกด้วย วันนี้ค่ะ นัตตี้จะพาทุกคนไปพูดคุยกับดร.ชาญวุฒิ รุ่งแสงมนูญ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกองทุนต่างประเทศ บลจ. เอ็ม เอฟ ซี ที่จะมาช่วยแชร์มุมมองการลงทุนและข้อมูลในอุตสาหกรรม Health care กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณนัตตี้
สวัสดีค่ะ พี่โจคะช่วงนี้ค่ะสายสุขภาพนี่กำลังมาเลย เพราะว่าเราก็มีโรคโควิดด้วย แถมตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีฝีดาษลิงเข้ามาอีก อยากให้พี่โจค่ะ
ครับผม
ช่วยแชร์ภาพรวมของเทรนด์ธุรกิจสุขภาพให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วมันมีแนวโน้มอย่างไรบ้างคะ
ครับโดยภาพรวมของสุขภาพครับตอนนี้ก็จะมีภาวะที่เป็นโรคระบาดนะครับก็เป็นโรคระบาดรุนแรงอย่างอย่างโควิดนี่ก็คือถ้าถอยหลังไปการระบาดของไข้หวัดใหญ่นี่ก็คือหนึ่งร้อยปีที่แล้วนะครับหนึ่งร้อยปีให้หลังก็มีโควิดนะครับฝีดาษลิงเนี่ยก็คือจริงๆตอน
อืม
เมื่อประมาณสักสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยเวลาเด็กๆเกิดใหม่ก็จะมีการปลูกฝีกันนะครับแต่พอหลังจากปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
ค่ะ
ก็ไม่มีการปลูกฝีแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของโรคระบาดที่เหมือนเหมือนกับ ในอดีตเคยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็กลับมาเกิดอีกนะครับ
อืม
ในลักษณะแบบนี้เองเนี่ยครับถ้าสังเกตดูในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยอุตสาหกรรมทางด้านของ healthcare เนี่ยนะครับก็โดยเฉพาะเกี่ยวกับทางด้านการรักษาพยาบาลนะครับก็มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับมีรัฐบาลทั่วโลกเลยนะครับระดม ระดมแล้วก็มีค่าใช้จ่ายทางทางด้าน healthcare เนี่ยสูงเป็นประวัติการณ์นะครับแต่ถึงแม้ว่า สถานการณ์เนี่ยจะเริ่มคลี่คลายลงแล้วเนี่ยครับ ธุรกิจในกลุ่ม healthcare นี่ก็ยังมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องนะครับเหตุผลหลักส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ครับเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับ
อืม
พูดพูดแล้วไม่ได้ไกลตัวเลยนะครับตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยครับเขามีการตั้งไว้เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับว่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือปีนี้ครับเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับโดยตัวชี้วัดก็คือจำนวนประชากรสูงวัยที่อายุเกินหกสิบเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วในอีกประมาณสิบปีข้างหน้าเนี่ยครับสัดส่วนของประชากรผู้สูงอายุในเมืองไทยนี้จะขึ้นไปถึงหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ของประชากรทั้งประเทศจะเป็นผู้สูงวัยนะครับพอไปพูดถึงในระดับโลกเนี่ยครับ ประมาณอีกประมาณสักปี สองพัน คริสต์ศักราช สองพันสี่สิบ นะครับก็คงอีกอีกสักประมาณ สิบแปด ปีหลังจากนี้นะครับ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกเนี่ยจะเป็นผู้ผู้สูงวัย นะครับ
อืม
ซึ่งมันเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะ มหาศาลมากนะครับทีนี้มันก็มีประเด็นอีกนะครับปกติอย่างเราเราเนี่ยครับ จากตัวเลขที่สถิติที่ที่เก็บที่ที่เก็บกันมานะครับถ้าเป็นเด็กเล็กๆแรกเกิดเลยเนี่ยอาจจะใช้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับพอดีมีการคำนวณเป็นเงินเป็นเงินปอนด์อังกฤษนะครับประมาณสักเกือบเกือบจะ สี่พัน ปอนด์นะครับในแง่ของในแง่ของการการใช้จ่ายเพื่อ
ค่ะ
สำหรับเด็กเล็กนะครับเนื่องจากว่าต้องต้องการการดูแลเป็นพิเศษแต่พอเริ่มโตขึ้นเนี่ยค่าใช้จ่ายพวกนี้นะครับก็จะเริ่มน้อยลงอย่างคนในวัยหนุ่มสาวเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายประมาณสัก
อืม
หนึ่งพัน ปอนด์นะครับจาก สองพัน เนี่ยเหลือเหลือประมาณ หนึ่งพัน นะครับแต่ค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับ
อืม ครึ่งหนึ่ง
หนึ่งพัน ปอนด์ต่อปีครับต่อคนต่อปี จะค่อยๆสูงขึ้นนะครับพออายุเกินสักสี่สิบหกเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะขยับขึ้นจาก
อืม
หนึ่งพัน กลายเป็น สองพัน แล้ว นะครับแต่พออายุย่างเข้าหกสิบขึ้นเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นจาก สองพัน เป็น สี่พัน
อืม
นะครับแล้วเราก็คงพอคุณนัตตี้คงพอเดาได้นะครับจากจากหกสิบไปเจ็ดสิบก็จะขึ้นเป็นประมาณสัก หกพัน ปอนด์นะครับถ้าอายุเกิน แปดสิบ หก นะครับค่าใช้จ่ายเพื่อดูแลรักษาเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยนะครับจะขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น ปอนด์นะครับก็คือปัจจุบันนี้ก็ตกประมาณสักเกือบเกือบจะสี่ สี่ประมาณสัก สี่แสน บาท นะครับต่อคนต่อปี
อืม
นะครับแล้วแนวโน้มมันคือจะสูงขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยการที่เข้าสู่สังคมสูงวัยเนี่ยครับมันจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่ามันมีความต้องการที่จะใช้จ่ายทางด้านของสุขภาพเยอะขึ้นนะครับและประเทศไทยเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับก็เราจะใช้จ่ายทางด้านสุขภาพเนี่ยสูงกว่านะครับแต่พอเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเราก็ถือว่าของเราอยู่ในระดับต่ำแต่แนวโน้มก็คือจะสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม อืม
มันก็เป็นเทรนด์ที่ชัดเจนว่า ถึงแม้ว่าโควิดจะหายไปเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพมันก็จะมีแนวแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับอันนั้นเป็นจุดหนึ่งที่เป็นแนวโน้มระยะยาวอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ
อืม
นวัตกรรมทางด้านการแพทย์นะครับอย่างที่เราพอจะทราบกันนะครับว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าถอยหลังไปสักยี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ถ้าถ้าเป็นเราเป็นมะเร็งกันเนี่ยโอกาสหายเนี่ยจะจะยากมากแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโอกาสหายสูงขึ้นเยอะนะครับเพราะมีนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับมี มียารักษานะครับทั้งเคมีบำบัดยายารักษามะเร็งวิธีการรักษาที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อถ้าเราถอยหลังไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับการจดพวก ลักษณะยายาใหม่ๆหรือว่าขอขอยื่นทดสอบยาใหม่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นในระดับประมาณสัก ถ้าถอยไปสักปี สองพัน นะครับเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในอยู่ในระดับประมาณสัก สองพันสองร้อย
อืม
เคสต่อปี ปัจจุบันนี้ครับ สามแสนเก้าหมื่น เคสนะครับณณณสิ้นปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับจากหลักพันมามาเป็นหลัก สามแสน กว่า นะครับซึ่งมันสะท้อนภาพเลยครับสูงมากมันมีการมีพัฒนาการ
สูงมาก
innovation พวกเนี้ยนะครับอย่างอย่างวัคซีนรักษาโควิดเราเราก็รู้กันนะครับว่าถ้าฉีดแบบของจีนนะครับพวกอ่าอ่าชิโนฟาร์มนะครับพวกนั้นจะเป็นวัคซีนแบบเก่านะครับแล้วเราก็รู้จักวัคซีนแบบไฟเซอร์โมเดอร์นาที่เป็น
อืม
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเป็นวัคซีนแบบใหม่นะครับพัฒนาการพวกนี้มีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือหรือในมุมหนึ่งนะครับที่เรา
ค่ะ
อยากจะไปถอดรหัสพันธุกรรมอยากจะตรวจสอบว่ายีนเราเนี่ยมีจุดดีจุดเสียยังไงเพื่อจะบำรุงรักษาสุขภาพดีขึ้นถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับถอยไปเมื่อสักประมาณ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ยต้นทุนในการ จัดลำดับพันธุกรรมของของคนเราหนึ่งคนเนี่ยใช้เงินประมาณสัก
ค่ะ
สามพัน ล้านบาท ต่อคนนะครับต่อครั้งคนต่อครั้งซึ่งแน่นอนไม่มีใครทำครับอันนั้นเป็นระดับห้องทดลองปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเหลืออยู่ที่ระดับประมาณสักหมื่นกว่าบาทนะครับมีหลายคนไปทำมานะครับเพราะว่าจะได้รู้ครับว่า
อืม อืม
แต่ละคนแต่เราเนี่ยมีจุดเด่น มีความเสี่ยงเป็นโรคอะไรบ้างนะครับจะต้องปฏิบัติตัวยังไงรับประทานอาหารยังไงอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแนวทางพวกนี้ครับมันนวัตกรรมทั้งนั้นเลยนะครับยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยครับแต่ก่อน หนึ่งร้อยคนเนี่ยนะครับ การผ่าการผ่าตัดคนหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะใช้เครื่องมือ ที่เป็นพวกหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดเนี่ยประมาณสักหนึ่งคน ปัจจุบันนี้เนี่ยครับประมาณสัก หนึ่งร้อยเคสเนี่ยจะมีประมาณสิบห้าเคสนะครับโดยเฉลี่ยที่ใช้หุ่นยนต์ในช่วยในการผ่าตัดนะครับนวัตกรรมพวกนี้ครับมันเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันทำให้อัตราการเติบโตนี่มันมันสูงขึ้นเพราะทุกคนทุกคนก็อยากจะเป็นโรคก็อยากก็อยากจะหายนะครับ
อืม อืม
ถ้าเรามีแนวโน้มที่จะมีการรักษากับวิธีที่ที่จะรักษาโรคได้ดีขึ้นเนี่ย เชื่อว่าแนวโน้มของอ่าคนที่จะยอมเข้าไปรักษาถึงแม้ว่าจะจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินเพิ่มเนี่ยมันก็จะมีสัดส่วนที่สูงขึ้นนะครับอันนี้เป็นสองเทรนด์ใหญ่ๆเลยครับที่จะทำให้
อืม
Healthcare นี่เติบโตได้ในระยะยาวนะครับ
ค่ะแสดงว่าคือจริงๆแล้วต้องบอกว่าประเทศไทยเราเองเนี่ยผู้คนในประเทศไทยเราก็กำลังก้าวเข้าสู่สังคมแห่งผู้สูงอายุไปเรื่อยๆแล้วพอเราอายุมากขึ้นก็แน่นอนว่าอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บธรรมดาเข้ามาแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอเรามีนวัตกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ๆอะค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านเกี่ยวกับของทางฝั่งยารักษาโรควัคซีนต่างๆซึ่งก็รวมไปถึงนวัตกรรมการรักษาโรคแบบใหม่ด้วยมันก็เลยทำให้ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นเทรนด์
ใช่ครับ อืม อืม
healthcare ที่เราน่าจับตามองเหมือนกัน
ใช่ครับนอกนอกจากส่วนนี้มันยังมีในลักษณะของอ่านอกจากยารักษาโรคนี่ครับจะมีลักษณะของพวกอุปกรณ์ทางทางการแพทย์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเอาอย่างอย่างถ้าเราพูดถึงอย่างสมาร์ทวอทช์ที่เราที่เราใส่กันนะครับวัดทั้งอัตราการเต้นหัวใจนะครับวัด
ค่ะ อืม
วัดความดันนะครับบางทีวัดระดับน้ำตาลในวัดระดับ น้ำตาลในเลือดหรือหรืออื่นๆได้นะครับแล้วข้อมูลพวกนี้มันมันเป็นการวัดในระดับที่เป็นเรียลไทม์นะครับเราสามารถส่งข้อมูลไปไปให้กับ บุคคลที่เกี่ยวข้องได้นะครับ
อืม
อย่างนวัตกรรมบางอย่างนะครับอย่างเช่น โทรศัพท์มือถือบางอย่างเนี่ยนะครับสมมตินะครับว่า อ่าถ้ามันมีเหตุอ่าอย่างอย่างตัวอย่างตัวที่เชื่อมเชื่อมต่อกับพวกนาฬิกาเนี่ยถ้ามันมีเหตุการณ์เนี่ยครับที่ทำให้เราขยับ เปลี่ยน เขาเรียกอะไร เกิดล้มลงอะไรพวกนี้
อิริยาบถ อ่า
เออนะครับมันจะสามารถที่จะสะท้อนไปหาอ่าเหมือนกับเป็นเหตุฉุกเฉินได้ทันทีนะครับเพราะเพราะผู้ที่เขาเขาจับลักษณะของชีพจรจับตำแหน่งที่ตั้งของเราได้อยู่ตลอดเวลาอุปกรณ์ช่วยเหลือพวกนี้ครับมันก็จะมีความสำคัญมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับผู้สูงอายุเนี่ย
อืม
นะครับความเสี่ยงอย่างนึงก็คือล้มนะครับหรือว่าเจ็บป่วยต่างๆนะครับก็อุปกรณ์พวกนี้พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเป็นราคาที่เข้าถึงได้นะครับแต่สุดท้ายมันก็กลับไปที่ก็มีความมีคนมีความต้องการใช้มากขึ้นโอกาสในการใช้จ่ายในส่วนพวกนี้ก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
อืม อืม ค่ะพอฟังดรชาญวุฒิเล่าให้ฟังอะค่ะก็จะเริ่มเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยเทรนด์การเติบโตเหมือนแบบจริงๆมันก็จะเป็นกึ่งกึ่ง megatrend ละคือมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอย่างนี้นัตตี้ต้องขออนุญาตเข้าติ่งการลงทุนนิดนึงเลยค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าอยากให้ดรนะคะให้พี่โจช่วยแนะนำนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของถ้าเกิดสมมติเรามองถึงตัวแนวทางการจัดพอร์ตสำหรับนักลงทุนที่เขาอยากจะมีโอกาสเติบโตควบคู่ไปกับเทรนด์เหล่านี้นะคะมันจะมีการลงทุนลักษณะไหนหรือว่ามีตัวไหนที่ทางพี่โจสามารถแนะนำได้บ้างคะ
ครับผม ครับก่อนอื่นเนี่ยอยากอยากจะพูดถึงธุรกิจกลุ่มดูแลสุขภาพนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมันถือว่าเป็นกลุ่มค่อนข้างจะเป็นกลุ่มใหญ่นะเป็นกลุ่มเฉพาะก็จริงนะครับแต่เป็นกลุ่มใหญ่ที่ประกอบไปด้วยหลายๆกลุ่มย่อยนะครับกลุ่มย่อยกลุ่มที่หนึ่งนะครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านเวชภัณฑ์นั่นก็คือพวกยานะครับหรือรวมถึงขั้นตอนการทำวิจัยนะเพื่อผลิตและจัดจำหน่ายยานะครับกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มย่อยตัวหนึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอ่าก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านบริการทางการแพทย์นะครับตั้งแต่พวกการรับประกันสุขภาพนะครับหรือว่าลักษณะของการเทคโนโลยีต่างๆที่มาช่วยดูแลสุขภาพโรงพยาบาลนะครับสถานบริการให้บริการดูแลสุขภาพนะครับทั้งแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยนะครับออฟไลน์ก็คือไปไปที่ตัวโรงพยาบาลเลยนะครับแล้วก็มีการดูแลกันนะครับได้เจอหมอเป็นๆเจออ่าทรีทเมนต์การรักษานะครับกับอีกประเภทหนึ่งก็คือการหาหมอออนไลน์นะครับเราก็อาจจะมีการส่งส่งยานะครับผ่าน
อืม อืม
ผ่านระบบโลจิสติกอะไรอะไรมาให้นะครับสองกลุ่มนี้ครับกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเวชภัณฑ์หรือธุรกิจบริการสุขภาพนะครับสอง สอง สองกลุ่มย่อยเนี่ยเป็นกลุ่มที่ ค่อนข้างจะมีการเติบโตอย่างสม่ำเสมอนะครับลักษณะของการลงทุนเนี่ยมันก็จะเป็นการลงทุนในบริษัทขนาดใหญ่อยากจะเรียนยกตัวอย่างถ้าเป็นบริษัทยานะครับที่มีมีชื่อเสียงมากๆก็อย่างเช่นจอห์นสันจอห์นสันนะครับไฟเซอร์นะครับเราคงได้ยินจากไฟเซอร์จากเรื่องของผู้ผลิตวัคซีนด้วยนะครับหรือเป็นพวกโรชนะครับแกล็กโซสมิธไคลน์นะครับหรือว่าบริษัทยาอื่นๆอีกอีกเยอะแยะนะครับกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่แล้วก็มีการเติบโตสม่ำเสมอนะครับเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะ
อืม
defensive นะครับ
อืม
ในแง่ของมูลของราคาอัตราอัตราส่วนราคาต่อต่อผลประกอบการครับหรือ พี อี ratio เนี่ยพวกนี้จะไม่สูงมากนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการเติบโตก็จะไม่ค่อยสูงมาก นะครับก็อาจจะโตสักประมาณ
อืมค่ะ
earning growth อาจจะประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ทีนี้มันจะมีอีกสองกลุ่มนะครับมันก็มีกลุ่มทางด้านของธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
biotech นะครับเคยเห็นพวกลักษณะของการตัดต่อพันธุกรรมนะครับการจัดการถอดรหัสพันธุกรรมนะครับอย่างบริษัทยกตัวอย่างก็จะมีที่เกี่ยวกับพวก พันธุกรรม ดี เอ็น เอ ก็จะมีบริษัทที่เราพอรู้จักก็ Illumina นะครับหรือ เราเราเราพอจะทราบอยู่แล้วครับวัคซีนที่เราผลิตได้เนี่ยเป็นวัคซีนที่เกี่ยวกับ การการใช้แบบใหม่ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับก็เกี่ยวกับพวก ดี เอ็น เอ ก็คือบริษัทโมเดอร์นานะก็อยู่ในพวก biotech กลุ่มพวกนี้ครับ growth จะสูงมากนะครับหุ้นโมเดอร์นาเนี่ยตอนช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยพุ่งขึ้นมาเป็นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าในช่วงประมาณสัก กลางปีที่แล้วนะครับถึงถึงต้นปีนี้ปรับตัวลดลงมาแรงเหมือนกันนะครับ กลุ่มพวกนี้ growth จะสูงมากครับแต่ขณะเดียวกันมาพร้อมกับความผันผวน นะครับอันนี้คือกลุ่มพวกเทคโนโลยีชีวภาพนะครับแล้วก็อาจจะมีกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มเกี่ยวกับพวกธุรกิจอุปกรณ์ทางการแพทย์รวมทั้งพวกอุปกรณ์ใช้แล้วทิ้งนะครับอย่างพวกถุงมือยางเข็มฉีดยานะครับช่วงโควิดหุ้นพวกเกี่ยวกับถุงมือยางเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากตอนนี้พอโควิดเริ่มซาลงนะครับมาหุ้นพวกนี้ก็จะปรับตัวลดลงมาบ้างนะครับพวกนี้
ค่ะ
growth จะค่อนข้างดีจริงๆแล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ได้รวมถึงแค่นี้ครับรวมถึงพวกอุปกรณ์คงทนต่างๆพวกเตียงคนไข้รถเข็นนะครับเครื่องมือแพทย์ราคาสูงๆนะครับเราเคยได้ยินพวกห้องความดันลบหรือว่าหรืออะไรตอนที่เกิดวิกฤตโควิดนะครับห้องตรวจพวก ซี ที สแกนนะครับเครื่องเอ็กซเรย์แบบที่ราคาแพงๆหลายร้อยล้านนะครับพวกนี้ก็จะมีเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าการเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
เพราะว่าตัวราคาหุ้นเนี่ยก็จะขยับขึ้นค่อนค่อนค่อนข้างจะเร็วแล้วก็แรงนะครับเพราะเพราะเนื่องจากว่ามันมีแรงหนุนเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์พวกนี้พอพัฒนามาทำทำทำตลาดได้แต่มันก็จะมีข้อจำกัดอีกเหมือนกันนะครับว่ากลุ่มพวกนี้มันก็จะผันผวนนะครับฉะนั้นสองกลุ่มที่ค่อนข้างจะผันผวนสองกลุ่ม
อืม ค่ะ
ท้ายที่พูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพหรือกลุ่มธุรกิจอุปกรณ์ทางการแพทย์เนี่ยนะครับ growth จะสูงครับ สองเท่าของของของกลุ่มยาแล้วก็กลุ่มธุรกิจบริการทางการแพทย์เลยนะครับแต่สิ่งที่จะสิ่งที่เราจะเห็นคือพอมันมาพร้อมความผันผวนเนี่ยพอร์ตก็จะผันผวนฉะนั้นในแง่ของการแนะนำนักนักลงทุนเนี่ยครับควรจะมีการจัดสัดส่วนการลงทุนในแต่ละแต่ละกลุ่มย่อยของอุตสาหกรรม
อืม
Health care อย่างมีความสมดุลนะครับถ้าเราไปเน้นหุ้นกลุ่ม
ค่ะ
growth มากแน่นอนครับตอนตลาดขาขึ้นพวกนี้จะขึ้นเยอะมากนะครับแต่ตลาดขาลงเนี่ยนะครับถ้ารวมประมาณสองปีคือปีปีอ่าสองห้าหกสี่กับสองห้าหกห้าเนี่ยกลุ่มนี้ถ้าเป็น pure ทางด้านของเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยลบไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดลบนะครับ แปลว่ามันมาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับแน่นอนลงทุนยาวๆนะครับกลุ่มพวกนี้
อืม
growth แน่นอนครับแล้วโตเฉลี่ยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะด้วยแต่พอเรามาในระยะสั้นเนี่ยพอร์ตมันก็จะมีความผันผวนนะครับในขณะที่ทางถ้าเราถ้าเราเอามาเอามาจัดให้สมดุลกับกลุ่มพวกเวชภัณฑ์ธุรกิจบริการทางการแพทย์ที่ผันผวนน้อยกว่าเนี่ยภาพรวมของการลงทุนเนี่ยมันก็จะมีความ ผันผวนน้อยลงนะครับแล้วก็มีโอกาสในการเติบโตด้วยนะครับ
นอกจากในส่วนของตัวที่เป็นกลุ่ม Health care นะคะมันยังมีเทรนด์ไหนที่มันน่าจับตาอีกบ้างในอนาคตไหมคะ
ครับ สำหรับเทรนด์ในอนาคตเนี่ยครับตอนนี้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับในสภาพของสิ่งแวดล้อมบางทีเขาเรียกเรียกกันอย่างเช่น climate change นะครับฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการใส่ใจสุขสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ที่น่าที่น่าสนใจครับเกี่ยวกับทางด้าน climate change หรือว่าการใช้พลังงานทางเลือกพลังงานสะอาดนะครับ renewable energy นะครับเทรนด์พวกนี้เป็นเทรนด์ระยะยาวนะครับมันมีการประชุมกันเพื่อจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับให้ให้ลงเหลือศูนย์นะครับซึ่งประเทศใหญ่ๆในโลกเนี่ยซึ่งครอบคลุมเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ย
อืม
มากกว่า ร้อยละแปดสิบนะครับโดยที่เริ่มจากทางยุโรปก่อนนะครับก็มีทำสัญญากันแล้วว่าภายในปีสักสองพันห้าร้อย อ่าโทษครับสองปีคริสต์ศักราชสองพันห้าสิบนะครับซึ่งมีหลายๆประเทศตั้งใจทำให้เสร็จก่อนนั้นนะครับให้มีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยให้ให้สุทธิให้กลายเป็นศูนย์นะครับอย่างจีนนี่จะเป็นสองพันหกสิบนะครับ
ค่ะ
อย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้ก็ประมาณสองพันห้าสิบนะครับฉะนั้นอเมริกาก็ก็เข้าร่วมด้วยนะครับฉะนั้นหลายๆประเทศเนี่ยซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ๆรวมกันเนี่ยพยายามที่จะลดโลกโลกร้อนนั่นก็คือจะมีการลงทุนนะครับมีการเติบโตในธุรกิจประเภทแบบที่เกี่ยวข้องกับการประหยัดพลังงานนะครับ renew เกี่ยวกับธุรกิจ renewable energy มหาศาลนะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจลงทุนในในระยะยาวนะครับ
อืมค่ะเรียกว่าวันนี้เนี่ยข้อมูลของเทรนด์การลงทุนที่พี่โจได้มาแชร์กับพวกเราค่ะเรียกว่าลึกซึ้งแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นครั้งของทางกลุ่มที่อยู่ในฝั่งของ Healthcare หรือว่าแม้แต่จะเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังน่าจับตาเช่น Renewable Energy ตรงนี้นี่นักลงทุนก็ไม่สามารถมองข้ามได้เลยนะคะและแน่นอนค่ะว่าทาง
ครับผม
เอ็ม เอฟ ซี เองก็ยังมีกองทุนที่เลยลงทุนในอุตสาหกรรมเหล่านี้ที่น่าสนใจด้วยสำหรับนักลงทุนท่านใดค่ะที่ต้องการสอบถามหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่ปรากฏนะคะถ้าอย่างไรค่ะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่โจมากๆเลยนะคะที่มาแชร์มุมมองการลงทุนในอุตสาหกรรม Health care กันค่ะและ อี พี หน้าค่ะ Wealth Me Please จะพาทุกคนไปเจาะลึกกับเทรนด์การลงทุนในเรื่องใดอย่าลืมติดตามกันนะคะในวันนี้ค่ะนัตตี้และพี่โจขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ